พอมาถึงวัด แกก็มาทำพิธีสวดได้ยินว่าปีนหลังคาแกนะครับ
ผีปีนหลังคาบ้าน
ผีปีนหลังคาวัดเลย ไม่บ้านหรอกครับ
ง่วย
วัดเลยนะครับ
วัดโอ้โอ้ลืม
จะมาว่าเป็นตาย่านแต่ฮันนี่
ผมว่าโอ้อาจารย์ทำไมขลังแท้ละแต่ว่าวันนั้นน่ะไปดูเชือกอยู่ไปดูผ้าขาวม้าอยู่เปิดมานี่แบบกลิ่นนี่แบบโอ้โหกลิ่นสาบนี่สุดยอดเลยครับผมแทบเป็นลมเลยนะครับ
อื ม เขาตามมา
เขาตามมาครับผมเลยจะเอาเชือก
จ้า
ที่อายุ23ปีนะมันรวมกับ41ปีทำวันจันทร์
หืม 23ร่วมกับ41
ครับ ท่านบอกอย่างนี้
อืม
ผมก็พูดตามที่ท่านบอกเนาะ
โมเมนต์สิเป็นปริศนาเพิ่นให้ร่วมกันซะบ่น้อบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นไปเอาเลขเชือก ยังบ่หลาบแม่นบ่งวดเนี่ย
ยังครับยังบนลาบ
แล่นหัวซักหัวขวบ
งวดที่แล้วหลุดเนาะหลุด
FC ก็ให้ตามคือเก่า
ครับ
ไปนั่งที่บ้าน
คือ อาจารย์ก็เสียเส้นพออาจารย์นะครับ
เออ
ไปถึงบุรีรัมย์นู่นแหละครับ ไปถึงบุรีรัมย์แกไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปเอาเลขนะครับผม
ครับ
คือแกไปเอาเชือก แล้วทีนี้คนแถวๆนั้นน่ะก็
อืม
อยากให้แกทำ อยู่ที่นั่น มันกลางแดดเนาะสถานที่ที่เขาเสียชีวิตนะครับผม
อืม
แกก็ไปทำพิ
อายุเพิ่นเท่าใด
ธี แต่ยังไม่ชัวร์
จ้า
อายุท่าน23ปี แล้วก็41ปี
สอง
มีสอง
ถ้าแม่นไปเอาไว้ก็สิถือ2 3แล้วเนาะ
แก
ป้า
เอาเชือกมา เต็มไหเลยครับ2ไห
จะได้หลายแท้
ครับเต็มไหวันนั้นผมก็ไปถ่ายโยก็คือว่าถ่ายที่เตียงแกน่ะแกเอาสถิติทั้งหมดแกมาวางไว้ทั้งหมดว่าแกทำมันออกตัวนี้ตัวนี้
จ้า จ้า
บางคนก็เข้าใจว่าทำงวดเดียวเต็มโต๊ะเลยไม่ใช่นะครับผมคือหลายๆหลายๆงวดนะครับเอามา
อืม
อืม
รวมกัน
ค่ะ
แกก็ไปเอาเชือกมาจากบุรีรัมย์เป็นผ้าขม้านะครับเป็นผ้าขม้าเนาะ
อืม
ก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับผมกับคนที่เสียเนาะ คือยังอายุ
จักคนนี่เพิ่นเอามานี่
2
โอ้เบิ่นสอง
มีผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายอายุ23
อืม
เสียชีวิต นะครับ
ออกไปแล้วเนาะ
แล้วท่านก็เล่า
ผู้หญิงเลย
41ปี
ผู้หญิงมันเนี่ยออก
ตอนเอาเชือกมา แกว่ารถหนักเลยครับ
อืม
ผีขึ้นรถ
เพิ่นมานำผีมานำ
พี่ แกนั่งรถเก๋งเนาะไปกับอาจารย์โอ
จ้า
แล้วทีนี้รถหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยวหนักในความรู้สึกแกเนาะแกก็เล่าให้ฟัง
จ้า
นะครับ แล้วทีนี้พอมาถึงวัด แกก็มาทำพิธีสวดได้ยินว่าปีนหลังคาแก นะครับ
ผีปีนหลังคาบ้าน
ผีปีนหลังคาวัดเลย ไม่บ้านละครับวัดเลย
ง่วย
วัดโอ้โอ้
นะครับ
จะมาว่าเป็นตาย่านแต่ฮะนี่
ลืม
ผมว่าโอ้อาจารย์ทำไมขลังแท้ละแต่ว่าวันนั้นน่ะ ไปดูเชือกอยู่ไปดูผ้าขาวม้าอยู่เปิดมานี่แบบกลิ่นนี่แบบโอ้โหกลิ่นสาบนี่สุดยอดเลยครับผมแทบเป็นลมเลยนะครับ
เขาตามมา
เขาตามมาครับผม
จ้า
ตามมาอยู่ในเชือกนั่นแหละครับ ท่านก็เลยจะทำพิธีวันจันทร์
เอาบ่ท่านทำแม่นบ่
นะครับ ยังครับผม
วันจันทร์แม่นบ่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดข้าว
ไปทำคร่าวๆอยู่บุรีรัมย์อ่ะ
โอ
แต่ว่าท่านยังไม่มั่นใจ
้
คือท่านต้องมาทำที่วัดท่าน นะครับ แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยท่านจะไปทำพิธีตรงที่ว่าท่านบอกว่าเฮี้ยนที่สุด
อืม
บ่เฮ็ดในวัด
ไม่ครับ ไปสถานที่เสียเลย
โอ
อืม
ของคนที่อายุ23ปีนี่แหละครับ
้ ไปมอง
เขาจะอนุญาตบ่ล่ะ
เขาอนุญาตครับเขาให้ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมไม่ไหว
โอ
ก็เล้ยนัดกับทีมงานดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเผื่อทีมงานไปด้วยวันจันทร์นะครับ
วันจันทร์
ช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมง
เอาพี่น้อง
ขอย่านผี
พิมพ์รอเด้อ
โอ้ยผมเคยไปแล้วมันเจอไงครับว่าสถานที่เขาเสียชีวิต ขึ้นไปบนเถียงนาแล้วผมได้ยินเขาเปิดเพลงผมได้ยินอยู่คนเดียวเนาะ
อืม
แล้วลมมาตีมามีแต่กลิ่นอะไรผมก็เลยโอ้ ไปคนเดียว
ไปว่าพ่อฮะ
น่ากลัว ครับ
ตอบบ่ได้ตอบบ่ได้หามันยาก
วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์
ย่านบ่เจ้าย่านติ
บ่หามันยากมันมีงาน
คือ
ตอบก็คือตัว
ที่จะไปนี่คือ แถวแถวกุมภาวานะครับแม่
กุมภาวะ
ทำกุมภาวาไม่ถึงวัดท่านนะ
บ่ไกลดอกสัน
ไม่ไกลไม่ไกลครับไม่ถึงวัดท่านคือมาเจอกันอยู่ที่อำเภอกุมภาวา เยื้องๆมาทางบ้านเราเนี่ยแหละครับ
เพราะว่าหมองสถานที่เกิดเหตุ
ครับ
หมองจริงๆเลย
ใช่คือเจ้าของเขาให้ไปทำที่นั่น ถ้าทำที่เขา ได้เสียนะครับ
เราอันนั่นอยู่เถียงนา เราเสียชีวิตอยู่เถียงนา
ครับ อยู่กลางนาเลยครับผม
กลางทุ่งนา
กลางทุ่งนาเลยแต่ว่ามีร่มอยู่
อืม
อ๋อ
ก็เลย
เอา
มีเสียกหมองใดเราหูสู้หมองเนาะ
แต่ว่าที่ว่าเราเฮ็ดข้าวๆไว้ไปเฮ็ดอยู่บุรีรัมย์น่ะ
ใช่ครับ ครับ
ได้ตัวใดจ้ะ
ได้690
เอาให้กระดานให้ฟาดนะ
6061 นี่แหละครับ
ได้690 อ๋ออายุเพิ่น23ปี
ครับ ครับผม
เฮ็ดได้ 690
โอ้ขออภัยขอแก้ข่าวนิดนึง
ค่ะ
ที่เราจะไปทำไม่ใช่อายุ23อายุ41ขออภัยครับ
คนที่สิไป
ใช่
ทำพิธีวันจันทร์เนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
คืออยู่ที่นี่
คนอายุ23 นี่เฮ็ดอยู่บุรีรัมย์
อยู่ที่บุรีรัมย์ ครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
ก็เลยเดินทางมาอุดร
ครับ
รถก็หนักเอ็ดเอ็ดมา
นี่แหละ นี่แหละครับผม
โอ
ท่านก็เลยจะเอาอายุ23กับ41ปีไปรวมกันอยู่ที่เดียวคือกุมภา
้
อืม
วาปี คือวันจันทร์นะครับเอาสองเส้นไปรวมกัน
ค่ะ
ครับอันนี้คือทำคร่าวๆท่านบอกว่าท่านยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจ
ค่ะ
นะครับก็เลย
เพราะว่าเราลงไปเอาเสือกอยู่บุรีรัมย์นั่น FC ญาติโยมทางบุรีรัมย์เลยอยากให้เรา
อยากให้ทำ ทำให้หน่อย
เลยทำพิธีอยู่พูน
ทำให้ดู
ครับผม
อืม อ๋อ
ท่านก็เลยทำให้แล้วก็ นี่นะครับผม
แต่ท่านยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เลยจะเอาเชือก ที่อายุ23ปีนะมารวมกับ41ปีทำวันจันทร์
23ร่วมกับ41
ครับ ท่านบอกอย่างนี้ผมก็พูดตามที่ท่านบอกเนาะ
โมเมนต์สิเป็นปริศนาเพิ่นให้ร่วมกันซะบ่น้อบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> คือจะไปทำวันจันทร์ตอนประมาณ
ค่ะ
สายๆครับ 9 โมง 10 โมงนี่แหละครับ
แต่ว่า FC เพิ่นฟังลางคนเพิ่นจับเอารถดินี่
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ
มันจะเป็น้ ปัญหาอาจสิมากก็ได้เนาะแม่เนาะ
ครับ
แม่น
คือ
23รวมกับ41
ครับ
สิไปทำพิธีหมองเดียวกันพร้อมกัน
ครับแล้วก็ทำแค่ครั้งเดียวครับไม่ทำพร่ำเพรื่อเหมือนทุกงวดแล้ว
ขอ อ๋อ
ครับ
ได้คือได้ไปเลย
ได้คือได้เลย
อืม
นะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านมั่นใจตรงที่ว่าเพิ่งทำครั้งแรกครับแม่
อืม
จะให้3 งวด
แต่ว่างวดนี้อันนี้คือเฮ็ดครั้งแรก
งวดแรกเลย ครั้งแรกเลยจะแม่นแกว่านะ
ค่ะ แล้ววันจันทร์นี้คือจะทำครั้งที่สอง
ไม่อีกเชือกหนึ่งไงเชือก41ปีนี่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
ก็คือว่าจะเอาเชือก23 ปีเนี่ยไปรวมเพราะว่าเชือก23ปีนี้คือแรง
23 ปี โอ
อืม
ที่ว่าเขย่า
้
หลังคากุฏิพระนั่นแหละ
เพราะว่า
เฮียนคัก
ครับ
เขาคนหนุ่มเนาะ
อืม
ใช่
คนยัง
ครับ
ขน้องหนุ่มๆอยู่
ใช่แล้ว
จ้ะ
คนแถวๆนั้นเขาบอกว่าเจอเป็นประจำเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ว่า41ปีนะเจออยู่กองฟางเจออะไรนี่แหละครับแกก็เลยจะเอาเชือกเนี้ยไปประกบ
อืม
กับที่ผู้หญิงที่ท่านเสีย
สองคนนี่
สองรวมกันเลย
โอ
<laughs> ก็เลยก็จะตามนะครับผมตามเผื่อได้โชคได้ลาภเนาะ
้
คนที่อายุ23กับ41
41
อ้าว
23นี่อยู่บุรีรัมย์
ค่ะ
41นี่อยู่บ้านเรา
ฟังดีๆนะคะฟังดีๆ
อ้าว
ครับ
จับใจกัน
เดี๋ยวงงสับสนนะครับ
อืม
จ้ะแม่นอีหลี
แต่ว่าเชือกแกเนี่ยเต็มสองไหเลยครับผม
เมื่อ
เอ้ย
ไปเปิดดูโอ้มีแต่เชือกเต็มอยู่
มีแต่ผู้เอามาให้
มีคนเอามาให้ครับ
แล้วก็กินสาบก็ออกมา
แกก็มาใช่แกก็มาเก็บใส่ไหใส่ไหไว้
เราก็จำได้
ไม่รู้แกเหมือนกันครับผมก็งงอยู่ผมไม่กล้า
อันนี้เสื้อไผ่
อ ยู่ในศาลนะครับแม่ในศาลย่าสิ้นลามนะครับอยู่สองไหนั่นแหละครับ
จ้าจ้า ค่ะ
ผมก็ว่าไหอะไรไหอะไรแกก็วันนั้นก็เลยมาเปิดให้ดูโอ้ยเป็นไหเชือก
กินตุ่มเลย
กินตึ้มเลยครับผม
อ๋อ
จนเวียนหัวเลย
คนคิงลูกเลยเนาะ
ครับ ที่ผมไม่ไปเพราะอะไรผมว่าผมกลัว กลัวตรงไหนคือถ้าปู่คนไปด้วยเนาะก็ต้องเอาเชือกขึ้นรถด้วย
เออเออ
เดี๋ยวหนักรถอีก
แมน
ก็เลยบอกว่าปู่เดี๋ยวนัดเจอกันที่กุมภาวา
เจอกันครึ่งทาง
เจอกันครึ่งทางครับ ไม่มีใคร ยอมเอาเชือกขึ้นรถเลยไงแม่เขากลัวเนาะ
แมน
ไปกันหลายๆคนเขาบอกไม่เอาไม่เอา
แล้วเสียจังแล้วสิหอบย่างบ่ไป
เอารถเรามีอยู่
มี ญาติ
บ่แม่นบ่
ของปู่นะครับผม
อืม
พวก
ค่ะค่ะ
สายบุญท่านเนาะ
จ้า
นั่นแหละครับก็เลยปู่เจอกันที่นู่นดีกว่าปู่ผมกลัว
ค่ะเอาเสียโอปอยกให้จ้าเครือ
เอาอัน
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นะจ๊ะ
นี้อยู่จากบุรีรัมย์นะครับผม
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางเด้ออ้าว
ครับ
ขอบคุณโอปอมากๆนะคะ
ครับเป็นแนวทางนะครับครับผมครับ
ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ
วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์เจอกัน
ครับเอาเจอกันวันจันทร์
ครับผม
วันจันทร์จะไปทำเชือกอีก
พี่น้อง ครับ
ครับผม